นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Sand Sharks ฉลามล้านปี ทันสะเทินบก หนังที่ฉีกกฎของฉลามทุกสายพันธุ์ เมื่อมนุษย์ได้ค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ ที่สามารถแหวกว่ายใต้พื้นทราย และเท่านี้ยังไม่พอ สัตว์ลึกลับ ดึกดำบรรพ์คล้ายไดโนเสาร์ตัวนี้ มันก็ยังคงว่ายวนเวียน เพื่อหาทางปิดจ็อบเหยื่อ พร้อมกับขยายสายพันธุ์ของพวกมันนั้น ให้อยู่รอดต่อไป เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่หาดทรายแห่งหนึ่ง ในขณะที่นักขับมอเตอร์ไซค์วิบากกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ตะลุยพื้นทรายกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น จู่ๆมันก็มีตัวอะไรบางอย่างที่กำลังแหวกว่ายอยู่ใต้พื้นทราย แถมมันก็ยังพุ่งตรงไปทำการปิดจ็อบเขา จนตัวเขานั้นก็หายลงไปใต้ทราย และต้องตายไปในที่สุด และภาพก็ตัดมาที่จิมมี่กรีน ลูกชายที่เป็นขาใหญ่ ของนายกเทศมนตรีของเกาะเล็กๆที่ชื่อไวท์แซนด์ ซึ่งตัวของเขานั้นก็อยากจะกลับบ้าน มาจัดงานปาร์ตี้ชายหาดเพื่อที่ว่าจะได้กอบโกยเงินมหาศาลเข้ากระเป๋า ให้กับตัวของเขาเอง แถมถ้าหากเกาะนี้สามารถกลับมาคึกคักได้อีกครั้ง พ่อของเขาที่เป็นนายกของเกาะนี้ก็จะได้ความดีความชอบไปด้วย ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านจอห์นสโตนนายอำเภอท้องถิ่นที่กำลังสืบสวนการเสียชีวิตของนักขับมอเตอร์ไซค์ตะลุยพื้นทราย แต่ที่น่าแปลกสภาพศพของเขากลับเหลือเพียงแค่หัวกับหมวกกันน็อกแต่ร่างกายท่อนล่างมันกลับหายไป จึงทำให้ทางด้านจอห์นกับเบนด้าสโตนน้องสาวของเขาที่เธอก็เป็นผู้ช่วยนายอำเภอ และพอสองพี่น้องคู่นี้เห็นร่องรอยของสภาพศพ พวกเขาต่างก็ต้องสงสัยว่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ และภาพก็ตัดกลับมาที่จิมมี่ ซึ่งตอนนี้ตัวเขานั้นก็กำลังพูดบิ้วพ่อของเขาต่อว่างานปาร์ตี้ชายหาดที่เขาจะจัดนั้น เขาก็จะพุ่งตรงไปที่พวกนักศึกษาสาวๆที่พวกเธอก็กำลังจะปิดเทอมและย้ายก้นมาที่ชายหาดของเรา ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านเบลนดาเธอก็รีบโทรมาหาดร.แซนดี้พาวเวอร์เจ้าหน้าที่ของสถาบันมารีนแปซิฟิก ซึ่งทางด้านเบลนด้านั้น เธอก็ขอร้องให้ดร.แซนดี้ช่วยมาดูเหยื่อในสถานที่จุดเกิดเหตุหน่อย เพราะเธอก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของพวกฉลามบกที่เคยสร้างความเสียหาย และฆ่าชีวิตคนที่เกาะแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งทางด้านจิมมี่ตอนนี้เขาก็เริ่มพาทีมงานของเขาบินตรงไปจากที่ด้านในเมือง ทั้งวิลลี่ เจ้าหน้าที่การตลาดออนไลน์ เอริน เด็กฝึกงานสุดฮอต และก็อเมนดา ทนายสาวสวยส่วนตัวของครอบครัวจิมมี่ และพอพวกเขามาถึงที่ชายหาดแล้ว จิมมี่เขาก็เลยพูดบรรเลงพร้อมกับพูดสั่งทีมงานของเขา ว่าพวกเรานั้นจะจัดงาน และก็ตั้งเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้ และหลังจากนั้นพอทางด้านจิมมี่กับเบลนด้าแฟนเก่าของเขาปะหน้ากันพอทางด้านเบลนด้ารู้ว่าแฟนเก่าที่ไม่เอาไหนอย่างจิมมี่ก็กำลังจะจัดงานปาร์ตี้ที่ชายหาดแห่งนี้เธอก็เลยดักกลาดใส่จิมมี่แบบชุดใหญ่เพราะหลายปีก่อนหน้านี้ตอนที่จิมมี่ก็ทำการจัดงานปาร์ตี้ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็มีคนตายไปถึง15คน และเท่านั้นยังไม่พอในขณะที่นักท่องเที่ยวกำลังเล่นน้ำอยู่ที่ริมชายหาดอยู่นั้น จู่ๆมันก็มีฉลามตัวใหญ่ยักษ์ลากนักท่องเที่ยวหนุ่มคนนี้จนหายวับไปกับตา ซึ่งพอทุกคนเห็นพร้อมกันแบบนี้ทางด้านนายกเทศมนตรี เขาก็เลยสั่งให้จอห์นเรียกพ่อค้าและแม่ค้าที่ทำการเปิดร้านอยู่ที่ริมหาดมาทำการพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉินนี้เพราะถ้าหากพวกเขาพบว่ามันมีฉลามอยู่จริงๆแล้วก็ หาดนี้มันก็ต้องถูกสั่งปิดเพื่อทำการตรวจสอบซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆทางด้านแอนกัสชายแก่คนหนึ่งก็เดินเข้ามา พร้อมกับพูดบอกกับทุกคนไปว่าเจ้าฉลามที่พวกคุณเห็นนั้นมันคือฉลามทรายที่ตัวของมันนั้นก็สามารถแหวกว่ายในทรายได้ไม่ต่างกับปลาที่แหวกว่ายในน้ำและก่อนที่เขาจะเดินกลับออกไปจากที่ประชุมเขาก็พูดทิ้งท้ายบอกกับทุกคนที่นี่ไป ว่าหากทุกคนอยากจะจัดการปิดจ็อบเจ้าฉลามตัวนี้แล้วก็ตัวของเขานั้นก็คิดราคาไม่แพงแค่10,000 เหรียญเท่านั้นเอง และหลังที่ทุกคนเดินกลับออกไปแล้ว ทางด้านด็อกเตอร์แซนดี้เธอก็พูดชวนให้จอห์นนายอำเภอของที่นี่นั้นมาดูเนื้อเยื่อที่เธอกำลังตรวจสอบที่ห้องแลบของเธอแต่ทว่าตอนนี้ตัวของเธอเองก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเหยื่อพวกนี้เขาถูกสัตว์ชนิดไหนกัดกันแน่ ภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมา หลังที่เบลนด้าเธอได้รับแจ้งเหตุมาว่าเจ้าฉลามจอมโหดตัวนี้มันก็ได้กัดเล่นงานคนในท้องถิ่นของเธออีกแล้ว จึงทำให้ทางด้านแซนดี้เธอตัดสินใจลองทำการตรวจสอบพื้นที่รอบๆที่เกิดเหตุดูและหลังที่ด็อกเตอร์แซนดี้เธอได้หลักฐานสำคัญบางอย่างจากในที่เกิดเหตุมา เธอก็พูดบอกกับจอห์นไป ว่าสิ่งที่ฉันได้มันนั้นมันก็คือฟันของฉลามแต่ที่น่าแปลกมันกลับไม่ค่อยคมเหมือนกับฟันของมันนั้นมันก็เป็นฟันของฉลามแรกเกิดแต่ทว่าฟันของมันกลับมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันกับสัตว์ในยุคของไดโนเสาร์ แต่ยังไงตัวของฉันก็คงต้องขอทำการตรวจสอบดูก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกาะของเรากำลังเผชิญอยู่นั้นมันคือสัตว์สายพันธุ์ไหนกันแน่แต่ทางฝั่งของด้านจิมมี่ตัวของเขานั้นก็ยังคงเดินหน้าเตรียมหาพวกวัยรุ่นสาวๆเพื่อมาปาร์ตี้ที่ชายหาดของเขา และในค่ำคืนของวันนี้เองในขณะที่เจ้าหน้าที่การตลาดออนไลน์อย่างวิลลี่กำลังนั่งโจ้งานอยู่ที่หน้าคอมอยู่นั้น จู่ๆไฟฟ้ามันก็เกิดดับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้เจ้าฉลามทรายขาโหดมันก็เกิดหิวตอนกลางคืนลุกขึ้นมากัดสายไฟของเกาะแห่งนี้จนพวกชาวบ้านต่างได้รับความเสียหายและในขณะที่ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่ริมหาดในขณะที่ด็อกเตอร์แซนดี้เธอกำลังพยายามเก็บตัวอย่างที่ชายหาดเพิ่มเติมอยู่นั้น พอเธอปะหน้ากับเจ้าฉลามทรายตัวเป็นๆทางด้านจอห์นเขาก็ไม่รอช้ารีบพาด็อกเตอร์หนีกลับขึ้นมาบนพื้นปูนแต่ทว่าไอ้เจ้ากรรมไอ้เจ้าฉลามตัวนี้มันก็ยังไม่ยอมหยุดมันยังกระโดดพุ่งตัวมาพร้อมกับงาบนายกเทศมนตรีพ่อของจิมมี่จนหายวับไปกับตาและเท่านั้นยังไม่พอพอมันจับแรงสั่นสะเทือนได้ ว่ามันก็มีคนอยู่บริเวณแถวนั้นไอ้เจ้าฉลามทรายตัวนี้มันก็เลยรีบว่ายเข้าไปจัดการกับสปาร์กี้มือระเบิดที่ทางด้านจิมมี่เขาจ้างมาและพอตัวของเขาโดนเจ้าฉลามทรายตัวนี้งาบเข้าไปทั้งสายไฟทั้งตัวของเขามันก็ทำให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้กลายเป็นแรงระเบิดฆ่าชีวิตของสปาร์กี้และเจ้าฉลามทรายจอมโหดจนพวกคนทั้งคู่ก็ต้องตายไปในที่สุด ซึ่งหลังที่ทุกคนรู้ว่าฉลามทรายที่เล่นงานผู้คนที่ริมชายหาดนั้นมันก็ได้ตายจากไปแล้วจิมมี่เขาก็เลยตัดสินใจเดินเรื่องงานปาร์ตี้ที่ริมชายหาดต่อพร้อมกับพูดบอกทางด้านแบรนด้าแฟนเก่าของเขาไป ว่ายังไงผมก็ต้องเดินหน้าตามคำสั่งเสียของพ่อของผมเอาไว้ส่วนทางฝั่งของดร.แซนดี้หลังที่ผลตรวจของชิ้นเนื้อออกแล้วเธอก็เรียกจอห์นไปที่ห้องแลบของเธอพร้อมกับพูดบอกกับนายอำเภอไปว่าผลตรวจมันก็ยืนยันว่าฟันที่เราได้มันนั้น มันก็เป็นฟันของลูกปลาที่เพิ่งเกิดใหม่แต่ตัวของเธอเองก็ยังแอบสงสัย ว่าแต่หากมันเพิ่งเกิดใหม่ทำไมขนาดตัวของมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้แถมไอ้เจ้าฉลามตัวนี้มันก็ยังสามารถวิวัฒนาการทำการแหวกว่ายบนพื้นทรายเหมือนกับที่มันว่ายอยู่ที่ใต้น้ำ แถมแซนดี้เธอก็ยังพูดบอกกับจอห์นอีกว่าเกล็ดที่ผิวหนังของมันมันก็น่าแปลกมากแต่ลักษณะที่พบในตัวของมันนั้นอาจจะทำให้ตัวของมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ที่ใต้พื้นทรายได้ และถ้าหากตัวที่มันเพิ่งตายไปมันยังคงเป็นเด็กที่เพิ่งเกิดใหม่จริงๆแล้วล่ะก็ฉันก็คิดว่ามันน่าจะมีตัวแม่หรือลูกๆตัวอื่นที่กำลังแหวกว่ายอยู่บนเกาะของเราแต่ทว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะตอนนี้เทศกาลแซมแมนของจิมมี่มันก็เริ่มต้นขึ้นแถมพวกบรรดาหนุ่มสาวนักศึกษาที่เพิ่งปิดเทอมนั้นพวกเขาต่างก็แห่ยกโขยงมาปาร์ตี้ที่ริมชายหาดแห่งนี้แบบจัดหนักจัดเต็มจึงทำให้ทางด้านจอห์นกับทางด้านด็อกเตอร์แซนดี้ต่างต้องช่วยกันคอยเฝ้าระวังเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นและในที่สุดมันก็เป็นจริงอย่างที่แซนดี้คิดเมื่อจู่ๆมันก็มีฉลามอีกตัวโผล่ขึ้นมาจากทราย แถมมันก็ยังงาบทนายสาวอย่างอแมนดา จนตัวเธอนั้นก็เหลือแต่หัวแต่ทว่าทางฝั่งของจิมมี่เขาก็ยังไม่ยอมสั่งปิดงานปาร์ตี้นี้ซึ่งเห็นแบบนั้นวิลลี่เขาก็เลยรู้สึกไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่กำลังจะตามมาจึงทำให้เด็กฝึกงานอย่างเอรินเธอก็เหลืออดเลยตัดสินใจใช้ขวดเบียร์ที่อยู่แถวนั้นฟาดหัวของวิลลี่จนสลบไปและหลังจากนั้นเธอก็เลยเดินพูดบอกกับจิมมี่ว่าบางทีมันก็ต้องมีคนยอมเสียสละถ้าอยากจะก้าวหน้าในธุรกิจซึ่งพอได้ยินแบบนี้จิมมี่เขารู้ทันทีว่าเด็กฝึกงานคนนี้เธอก็โหดและก็น่าเงินกว่าที่ตัวเขาคิดเอาไว้ และหลังที่จิมมี่เดินกลับไปที่งานแล้วและพอเจ้าฉลามทรายมันโผล่กลับขึ้นมาตรงจุดเดิมอีกทีทางด้านเอรินเธอจึงตัดสินใจที่จะหาทางเอาชีวิตรอดเลยคิดโยนร่างวิลลี่ใส่เข้าไปในปากของมันก่อนที่ตัวเธอนั้นจะรีบเข้าไปหาที่หลบที่ด้านในรถบ้าน ส่วนตอนนี้ที่บริเวณฝั่งริมชายหาดนั้นพวกวัยรุ่นหนุ่มสาวพวกเขาต่างก็กำลังเต้นโชว์ลีลาการแดนซ์อย่างสนุกสุดเหวี่ยงแต่ทว่าเนื่องจากแรงสั่นสะเทือนของพื้นที่แถวนี้นั้นมันก็มีมากเกินไป มันจึงทำการดึงดูดให้เจ้าฉลามทรายมันมุ่งหน้าไปที่งานปาร์ตี้เพื่อไปหม่ำมื้อกลางวันกันที่บริเวณหน้าริมชายหาดซึ่งเห็นแบบนี้ก็วิ่งสิครับจะรออะไรและเพียงเวลาชั่วพริบตาผู้วัยรุ่นทุกคนต่างค่อยๆถูกพวกมันลากลงไปใต้พื้นทรายทีละคนทีละคนและในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งหนีตายแบบไม่คิดชีวิตทางด้านแบลนด้าเธอก็ยังคงพยายามปักหลักใช้ปืนยิงต่อสู้พวกฉลามทรายพวกนี้แต่เนื่องจากพวกมันก็มีจำนวนเยอะมากเกินไปจึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วแบลนด้าเธอก็ถูกพวกมันเล่นงานจนตัวเหลือแค่ครึ่งท่อนแล้วก็ตายในที่สุดส่วนทางด้านด็อกเตอร์แซนดี้เธอกับทางด้านนายอำเภอพวกเขาต่างก็ต้องรีบปีนเพื่อไปหาที่หลบที่ด้านบนโขดหิน และพอจอห์นรู้ว่าแบลนด้าน้องสาวของเขาก็ถูกเจ้าฉลามทรายเล่นงานเขาก็ถึงกับช็อกและพอตั้งสติได้ เขาก็เลยพูดสั่งให้จิมมี่ให้ใช้โทรโข่งพูดกระจายเสียงให้พวกวัยรุ่นนั้นรีบขึ้นกลับขึ้นมาจากริมหาดเพื่อมุ่งหน้ากลับไปที่บริเวณท่าเรือและทันใดนั้นเองทางด้านนายพรานอย่างแอนกัสเขาก็ถือปืนเดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับจิมมี่ไป ว่านายรีบไปหาปืนมาพกติดตัวไว้จะดีกว่า และหลังที่ทุกคนกลับมารวมตัวกันที่ว่าการอำเภอแล้วแอนกัสเขาก็พูดบอกกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ไปว่าถ้าหากเจ้าฉลามทรายมันได้ลิ้มรสกลิ่นเลือดมนุษย์แล้วล่ะก็คราวนี้มันก็จะไม่ยอมหยุดซึ่งทางเดียวที่คนในเกาะแห่งนี้พวกเขานั้นจะปลอดภัยนั่นก็คือเราต้องช่วยกันล่าพวกมันให้หมดทุกตัว และหลังที่พวกเขาร่วมมือกันทำตามแผนการของแอนกัส ซึ่งทางฝั่งดร.แซนดี้เธอก็เลยเสนอไอเดียกับพวกเขาทุกคนไปว่าอันดับแรกจะช่วยกันล่อมันด้วยลำโพงขนาดยักษ์และเปิดเสียงเพลงให้มันดังกระหึ่มเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนล่อพวกมันนั้นมารวมกันที่จุดนี้ซึ่งหลังจากนั้นแผนการของทางด้านแอนกัส เขาก็จะใช้เชื้อเพลิงที่มีความร้อนสูงกว่า 2,000 องศาทำการหลอมละลายพื้นทรายแถวนี้ให้มันกลายเป็นแก้วและในที่สุด การล่าฉลามทรายมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นและหลังที่พวกเขาช่วยกันทำการบรรเลงเพลงจนดังกระหึ่มทั่วเกาะแล้วพวกเขาก็เข้ามาหลบที่ด้านในบังเกอร์ปูนและรอเวลาให้ฉลามทรายพวกนี้มันแห่ยกโขยงเข้ามาจากทุกทิศทุกทางแต่ทว่าจู่ๆเสียงเพลงมันก็เกิดดับลง ทางด้านจิมมี่เขาจึงพูดอาสาว่าเดี๋ยวเขาจะไปดูที่ด้านนอกว่าทำไมเสียงมันถึงดับไป และพอเขาพบว่าสายไฟของลำโพงนี้มันก็ถูกฉลามกัดขาดแถมตอนนี้พวกมันก็ยังคงว่ายวนเวียนอยู่แถวบริเวณลำโพงหลอมตัวของเขาเอาไว้ทุกทิศทุกทางซึ่งเขารู้ว่าตัวเขานั้นก็ไม่น่าจะรอดจิมมี่ตัดสินใจใช้ตัวเขานั้นเป็นเหยื่อล่อแทนเสียงของลำโพงจนตัวเขานั้นก็ต้องตายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคน ซึ่งเห็นแบบนี้แอนกัสเขาจะไม่รอช้ารีบใช้ปืนพ่นไฟใส่ไปที่พื้นทรายที่อยู่บริเวณแถวนั้นจนท้ายสุดแล้วพื้นทรายแถวนี้มันก็ถูกหลอมละลายกลายเป็นแก้วอย่างที่เขาพูดบอกเอาไว้จริงๆจนฉลามทรายพวกนี้มันก็ต้องตายไปในที่สุดแต่ทว่าไอ้พวกที่ตายไปนั้นมันก็เป็นเพียงแค่พวกลูกๆฉลามทรายเท่านั้นไอ้ตัวแม่ที่ตอนนี้มันก็กำลังเฝ้าดูอยู่ที่ด้านบนภูเขามันก็ตัดสินใจพุ่งกระโจนเข้ามาพร้อมกับกัดร่างของแอนกัสและเท่านี้ไม่พอมันก็ยังพยายามจัดการปิดจ็อบจอนกับแซนดี้ที่ด้านในบังเกอร์อีกด้วยพอเห็นแบบนี้แซนดี้เธอตัดสินใจที่โยนถังแก๊สใส่เข้าไปในปากของมันก่อนที่ท้ายสุดแล้วร่างของตัวแม่ของมันนั้นมันจะระเบิดกระจุยกลางอากาศและตายในที่สุดและหลังที่เหตุการณ์ทุกอย่างที่ชายหาดแห่งนี้มันก็กลับมาเป็นปกติแล้วพอเห็นแบบนั้นทางด้านเด็กฝึกงานอย่างเอรินเธอตัดสินใจเดินออกมาจากรถบ้านแต่ทว่ามันก็ยังมีเจ้าฉลามทรายตัวเก่าเจ้าเดิมที่มันยังเฝ้ากินเธอตั้งแต่ตอนแรกทันใดนั้นมันก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับจัดการงาบเธอจนตัวเธอนั้นก็ต้องตายไปในที่สุด และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ